เออยอนต่ากล้ตรวเนี่ยโอจาลอะลรวะก็อยอตรแอืมปมกเกมลอเท้าตะมีทอดซาทอเลยจ๊แจเลตลีตาลอเลยเวลือดจากราโรน่กมีหาวาเจนดยะเลือดไปยนะักกได้ชอตในโอเจล้อเนี่ยปมกอ่ะเอาเลือดทบามาเลยว่ะต เอว่าบาขาตาตลตาดึกตาต้าบางคนนะัทำมาว่ว e ่าเจเกวลดะรตเช็ลอเตาไม่ตาละเอาว่วลนอกบ้านนี้ะก็มาเกยะเอาว่าเจ๊เกว่ลเว่าเจ๊เล่าเจ๊ยขอดะเกวลอะกิจ้ ताला डर अभिचार करे डर अभिचार नहीं यार, बम्बर के जाने, ये वाला वाते ताजा खोला